17 ปี๋แล้ว ยังมีโอกาสจะไปอู้ในสหกรณ์อยู่นะครับ กีดกั๋นผมทุกรูปแบบนะครับ ท่านผู้จัดการคนนี้ มากิ๋นเงินเดือนก็กิ๋นเงินเดือนหมู่เฮา แล้วมาบีบมาแค้นหมู่เฮาเนี่ยครับ ผมว่าผมเฮาบ่ได้แล้วครับ ต้องก๋ำจัดเอาไป อี่หูขี้ดำนี่บ่ได้ละ นั่นแหละ หมู่เฮาต้องเอากั๋นเป๋นกั๋นนะครับเน่อ ครับ ปะโถ เอาผมไปบันทึก บ่หื้อผมกู้เงินสามัญเต้าต๋าย หลักฐานผมมีหมดครับ วันใดจะมีโอกาสเข้าไปประชุมใหญ่ ผมจะถือหลักฐานมาครับ 16 ปี๋แล้วตี้ผมเก็บไว้ มีหมด วันนั้นผมก็หื้อท่านประธานดูละ ว่าตี้มันบังคับบีบผม ตึงคณะกรรมการบีบผมหมด ถามว่าคณะกรรมการนี่ เดี๋ยวนี้มันต๋ายหรือยัง ครับ ถ้ามันมีบุญก็ได้เกษียณอย่างหมู่เฮานะครับ เงินหมู่เฮาหมด ของสมาชิกตี้มาปี๋หื้อกู้ เนี่ยผมก่ำลังกู้ได้ปี๋แล้วเนี่ยครับ ทั้งตี้เป๋นเงินหมู่เฮา ผมไม่ขอกู้ บ่หื้อผมกู้ครับ ว่าผมอายุเกิน จึงขอฝากหมู่น้องๆ หมู่พี่ๆ เอารวมพลังกั๋น
เรื่องเกี่ยวกับสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพะเยาครับ ก็เพื่อตอนนี้ทางสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพะเยาเนี่ย คณะกรรมการมี 15 คน เป็นข้าราชการประจำหมดนะครับ ข้าราชการบำนาญเนี่ยไม่มีกรรมการสักคนเลยนะครับ และจำนวนสมาชิกของข้าราชการประจำเนี่ยมี 686 คน ข้าราชการบำนาญมี 656 คน ห่างกัน 30-40 คน แต่เขาไม่ให้เราเป็นกรรมการเลย เขาเป็นกรรมการมาตลอดจนถึงปัจจุบันนี้ ออกระเบียบกีดกันไม่ให้เราเข้าเป็นกรรมการนะครับ วันนี้เลยต้องมาขอแก้ระเบียบ ขอความเป็นธรรมกับสหกรณ์จังหวัด เป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับงานสหกรณ์ทั่วประเทศ วันนี้เลยต้องมาขอว่า กรรมการชุดที่เลือกตั้งมาเนี่ย เลือกมาโดยไม่ชอบเพราะว่า ตัวแทนที่ไปเลือกน่ะไม่มีฝ่ายบำนาญตามสิทธิ์บำนาญจะต้อง8 ต่อ 1แต่แค่ให้เราไปแค่10หรือ20คนต่อที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปี65ให้เรา10คน66ให้เรา20คนเรามี500กว่าคน600คนอ่ะ10 8 ต่อ 1เนี่ยตามข้อบังคับ8 ต่อ 1เนี่ยจะต้องได้70ถึง80คน แต่ให้เราแค่10คน20คน แล้วก็ข้าราชการ ประจำมี600กว่าคนเขาเอาไป140คน แล้วเวลาไปเลือกกันลงคะแนนกันอ่ะ เราก็แพ้เขา นะครับวิธีเลือกก็ใช้โบสยกมือเอา ไม่ใช่ลงคะแนนลับเหมือนสหกรณ์ที่อื่นเชียงรายแพร่เชียงใหม่ลำปางอะไรเนี่ยเขาให้บำนาญอ่ะสิทธิ์บำนาญมีตัวแทน8 ต่อ 1ข้าราชการประจำมี8 ต่อ 1แล้วก็เอามาลงคะแนนแข่งกัน แต่ที่นี่ไม่ยอมให้ เพราะเอาเปรียบเรา เวลาลงคะแนนเรายังไงเราก็แพ้สหกรณ์ให้ข้าราชการบำนาญมี ให้เปิดโอกาสให้ข้าราชการบำนาญมีส่วนเข้าไปร่วมดูแลในกิจการสหกรณ์นะครับเช่นเป็นกรรมการไปรับรู้เมื่อก่อนนี้ข้าราชการบำนาญไม่มีชมรมต่างคนต่างอยู่เลยไม่มีใครไปยุ่งแต่ตอนนี้เรามีชมรมแล้วชมรมที่จะเป็นตัวประสานดูแลบำนาญ ผู้การจังหวัดเนี่ยเขาก็ดูแลฝ่ายประจำฝ่ายข้าราชการที่ประจำอยู่ฝ่ายเราบำนาญนะครับอันนี้เราเลยบอกขอให้มีส่วนร่วม เป็นกรรมการ ดูแลสหกรณ์ ครับก็สหกรณ์ก็บอกว่าเป็นสหกรณ์ที่เดียวที่มีข้าราชการประจำเป็น นะครับในทั่วประเทศเนี่ย มันเขาจะมีข้าราชการบำนาญหรือว่าทุกคนมีสิทธิ์เป็นกรรมการ แต่พะเยาน่ะ เขาบีบบังคับออกระเบียบเพราะเขาเป็นกรรมการอยู่เขาสามารถออกระเบียบกีดกันไม่ให้บำนาญเข้าไปเป็นตัวแทน
ก็อยากให้แก้ไขตัวนี้มาก
กรรมการ จะแก้ไขตัวนี้ นะครับ